สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านโกตั้มติ่มซำศรีนครินทร์นะครับผมสถานที่ก็คือเขาตั้งอยู่ที่โลตัสศรีนครินทร์นะฮะก็เราสามารถที่จะจอดรถในโลตัสได้นะ จอดฟรีนะไม่มีการรับบัตรนะครับ แล้วก็เดินมานะครับ ตอนนี้ผมก็มาเป็นเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะวันนี้มาเช้ามากนะทุกคน ร้านนี้เขาปิดวันพุธนะครับผมแล้วก็รายการอาหารเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งในส่วนที่เป็นติ่มซำก็คือเราสามารถที่จะเดินไปหยิบในตู้แบบนี้นะนะครับได้เลยนะราคาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นอาหารที่เราสามารถจะสั่งเป็นเมนูสำเร็จรูปนะครับได้นะฮะมีพวกปักกุเตนะร้อยกว่าบาทนะครับปาท่องโก๋ไข่กระทะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีผัดหมี่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วันนี้ผมสั่งมาเป็นไข่กระทะผัดหมี่นะครับผมแล้วก็มีปาท่องโก๋นะ แล้วก็น้ำเนี่ยนะครับเขามีเป็นน้ำแบบ refill แบบนี้นะครับก็คือมีพวกเก๊กฮวยตะไคร้ใบเตยสามสิบบาท refill อืม น้ำตะไคร้รสชาติดีเลยนะ ออกหวานนิดนึงนะแล้วก็ในส่วนของตัวซอสเนี่ยมีให้ทั้งหมดสี่แบบด้วยกันแล้วก็ มีนี่ อันนี้เป็นซอสติ่มซำนะครับ อ่ะแล้วเขาก็จะมี หลายๆซอสนะอันนี้เป็นจิ๊กโฉ่วนะครับผม นะแล้วก็อันนี้ อ่าเป็นคล้ายๆบ๊วยนะครับเป็นบ๊วยนะ แล้วก็มี อันนี้เป็นน้ำส้มนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกส้มเจืองเมืองตรังอะไรประมาณนี้ นะครับสำหรับใครที่กินโจ๊กมีอะไรเงี้ยนะครับก็มีเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคสั่งไปหลายอย่างนะวันนี้ทุกคน แล้วก็ตัวถาดตัวจานเนี่ยเขาก็จะมีแบบนี้มานะเป็นช้อนส้อมเล็กๆนะฮะแล้วก็มีเป็นถ้วยน้ำจิ้มนะครับแล้วก็มีเป็นตะเกียบมานะครับนี่เมนูแรกของผมมาแล้ว อันนี้เป็นผัดหมี่ฮ่องกงนะ ราคาแปดสิบเก้าบาทอันนี้เป็นที่เล็กนะห่อให้เยอะพอสมควรนะทุกคนนะอ่าทุกคนครับเดี๋ยวผมชิมชามแรกก่อนนะเป็นผัดหมี่โอ้น่ากินว่ะสีสันแบบแล้วเขาทำไวด้วยนะทุกคนนะนั่งรอมาสักห้านาทีไม่ถึงห้านาทีมาแล้วโอ้โหเส้นเหนียวหนึบจานแรกที่มาเมื่อกี้ผมตักใส่จานมาแล้วนะ มีผัดฮ่องกงนะ เส้นเหนียวหนึบมากดีครับ อันนี้ผมสั่งมา ไข่กระทะราคาประมาณสักห้าสิบกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะเสิร์ฟมานะครับมีหมูยอกุนเชียงหมูสับไข่สองฟองแล้วก็ขนมปังนะครับเมนูไข่กระทะนะครับเราก็ใส่พวกพริกไทยนิดนึงนะทุกคนแล้วก็มีซอสนะครับผมนะแล้วก็ มีนี่ซอสพริกสำหรับใครที่ชอบ นะก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ โอ้โหน่ากินนะ ราคาก็ห้าสิบกว่าบาทนะไม่ได้ไม่ได้แพงนะฮะ แล้วตัวไข่อ่ะเขาจะมาแบบ เสิร์ฟมาเยิ้มๆแบบนี้ อืม อร่อยครับ ไข่กระทะรสชาติโอเคเลยทุกคนอ่ะเมนูถัดมานะครับ อันนี้เป็นปลาต้องโกนะแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับตัวซอสชาไทย นะครับ นี่ นะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสี่สิบบาท นี่ อืม ทอดมากรอบนอกนุ่มในนะครับ เป็นซอสชาไทย ใช้ได้ทุกคน อร่อยดีครับ เดี๋ยวเริ่มที่เมนูติ่มซำนะทุกคนนะ อันนี้เป็นกระเพาะปลาน้ำแดงนะครับ แล้วก็มีใส่หมูสับมาด้วยนะครับผมหนึ่งเสิร์ฟก็ประมาณนี้สามชิ้น นี่นะครับ จิ้มด้วยซอสของเขา ตัวกระเพาะปลานิ่มมาก น้ำโอเคนะครับ ดี อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงนะ เสิร์ฟมาหนึ่งเสิร์ฟประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมก๋วยเตี๋ยวหลอด อืม ไม่ต้องจิ้มเลยครับ มีรสชาติ ถือว่าดีครับ รสชาติดีเลย ถัดมา อันนี้เป็นขนมจีบหมูนะ บ้านๆเบสิกนะครับ ถาดละประมาณยี่สิบกว่าบาทนะ นี่ อืม ขนมจีบมีความแน่นของไส้นะครับ ตัวแป้ง มีความนิ่มกำลังดีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะคนนะ ขนมจีบกุ้งนะครับ หนึ่งเสิร์ฟมีอยู่สองชิ้นนะฮะ นี่ขนมจีบกุ้งหน้าตาประมาณนี้ทุกคน อ่ะแล้วผมจิ้มด้วยซอสที่เป็นสูตรของสไตล์ของเมืองตรังของเขานะ คือร้านนี้เขาจะเป็นติ่มซำสไตล์เมืองตรัง อืม ซอสมีความหวานๆนะครับ แล้วก็นี้เป็นกุ้งพันสาหร่าย นะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำ นะครับ ที่เป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆน้ำในกระเพาะปลา จิ้มด้วยจิ๊กโฉว อืม รสชาติคล้ายๆกระเพาะปลา อร่อยดีใช้ได้ อันนี้นะครับเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะทุกคนนะ เขาก็มีเสิร์ฟมาพร้อมกับกุ้งหนึ่งตัว นะ กุ้งหนึ่งตัวแล้วก็มีวุ้นเส้น นี่ อืม รสชาติมันจะออกสไตล์จีนๆหน่อย เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นแบบสไตล์จีนๆนะ ถัดมาอีกจานหนึ่ง อันนี้เป็นปลากระพงนะครับผม ปลากระพง นึ่งซีอิ๊ว ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะครับ เสิร์ฟมา หนึ่งเสิร์ฟสามชิ้น หนึ่งเสิร์ฟสามชิ้นนะทุกคนนะ นี่ ประมาณนี้ อืม อันนี้ผมชอบนะ อร่อย แล้วก็อันนี้ เต้าหู้ทรงเครื่องนะ ข้างในมีหมูนะครับผม แล้วก็น้ำลักษณะเดียวกับน้ำกระเพาะปลานะคน อ่ะ เดี๋ยวชิม นี่ครับ ราดด้วยตัวชิคโชว์แล้วหน่อย เพิ่มความเข้มข้น แล้วก็น้ำพริกเผานิดนึง อืม ได้ครับ อีกหนึ่งเมนู นะครับ คุยกุ้งหนึ่งเสิร์ฟมาเป็นจานแบบนี้ มีเสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มแบบลักษณะของน้ำจิ้มไก่ อืม อืม ใช้ได้ทุกคน อร่อยดี ที่ร้านนี้เขามีสองโซนที่นั่งนะ โซนห้องแอร์กับโซน outdoor นะครับ แล้วแต่ว่าใครชอบนั่งแบบไหนนะ วันนี้ผมเลือกที่มานั่งที่โซนห้องแอร์ อันนี้เป็นกุ้ยช่ายกุ้งทอดนะทุกคนนะ ทำเป็นลักษณะของดอกกุหลาบแบบนี้นะครับนี่ ด้านในก็มีไส้ นะ เดี๋ยวลองชิมแป้งก่อนนะ แป้ง อืม แป้งกรอบมาก อืม แล้วก็ในส่วนของไส้ อืม เฮ้ยเมนูนี้ดีว่ะ อันนี้recommend เลยทุกคน อันนี้ควรสั่งนะ เมนูกุ้ยช่ายกุ้งทอด ส่วนตัวผมชอบนะ ตัวแป้งชอบนะกรอบมากนะครับ แล้วก็ตัวไส้อร่อย และนี่ก็เป็นเมนูที่ผมสั่งทั้งหมดในวันนี้นะครับ เดี๋ยวคิดตังออกมาแล้วเป็นราคาเท่าไหร่จะมาสรุปให้อีกทีนะครับ ที่ร้านนี้นะครับ โกตั้มติ่มซำศรีนครินทร์นะ เขาเป็นสไตล์ติ่มซำแบบเมืองตรังอะนะฮะ ทางปักใต้นิดนึงนะครับทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มอย่างที่บอกว่ามีหลากหลาย เมนูอาหารก็มีให้เลือกพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะทุกคน แล้วก็ ทำสดๆใหม่ๆก็คือเราก็ไปอบเลย นะ แล้วก็ที่จอดรถสะดวกสบายนะ เพราะว่ามันตั้งอยู่ในโครงการ outdoor เนี่ย ใกล้ๆกับโลตัสศรีนครินทร์นะครับ เราสามารถที่จะจอดรถที่ โลตัสศรีนครินทร์แล้วก็เดินมาได้นะฮะ ก็ที่นั่งก็สะดวกสบายนะ มีทั้งห้องห้องแอร์แล้วก็ outdoor นะครับ ร้านอาหารของเขาปิดทุกวันพุธนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยน่าจะปิดประมาณห้าโมงเย็นนะ ก็ลองมาทานกันดูนะ ส่วนตัวผมมาทานแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับทุกคน อร่อยดีนะครับ ทุกคนครับเมื่อกี้ที่มากินร้านติ่มซำนะฮะ โกตั้มติ่มซำที่ศรีนครินทร์นะ สรุปทั้งหมดนะครับ หกร้อยเก้า บาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็กินไปหลายรายการจุกๆ แน่นๆ กับมื้อเช้ามื้อนี้นะฮะ ฝากติดตามชม VinTer Story ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย